แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคย
กับฉันที่อยู่ข้างๆทำไมแม่วันทองถึงไม่มองฉันบ้าง
ไม่มองช่อง
อย่าทำอย่างนี้กับฉันที่จะได้โปรดเถอะนะแม่วันทองฉันยอมหมดแล้วไม่ว่าอะไรไอ้ช้างก็พร้อมจะยอมทำดีเท่าไรก็หมดทั้งใจเพื่อให้ได้เป็นเจ้าของแล้วเองไอ้คนรักเก่าเขาก็ไม่แคร์คนที่อยากดูแลแม่ก็ไม่เอา
ช่องใคร ช่องใครอะ เราดูสิ ช่องใครอะ ช่องใครอะ หืม
ในฉันรักเจ้าตัวเล็กแต่ความน่ารักเท่าจักรวาลใจไว้ดีโอเคไหมคะที่
นะ อันนี้คือตอนอะไรอ่ะไม่เคยดู
ในฉันรักเจ้าตัวเล็กแต่ความน่ารักเท่าจักร
เคยดูแต่ตอนเนี้ยตอนที่เป็นแบบเป็นผีอ่ะตอนติดคุกอ่ะเออ ดูไม่จบแต่นะข้ามตอนดู หืมทำไมมันดูคุ้นๆจัง ใช่พี่เขาชื่อนี้จริงๆด้วย
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ
เธอไม่มีทางทำได้อย่างใจ เธอไม่มีทางทำร้ายใครได้ต่อไป เพื่อนของฉันคอยให้กำลัง
ทำไมอันนี้มันดูคุ้นๆจัง ไม่รู้อ่ะ
ใจ ไม่ได้ร้องเพลงเพราะแค่
อันก็คุ้นเหมือนกันนะเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่เจอช่องแล้ว
ต้องการสิ่งใด พวกเธอต้องรู้เอาไว้ เราจะไม่ปล่อยมันไปเพราะ
นี่ 12.9 พี่ดิคิโลปะ
เสียงเพลงของเราจะออกมาเมื่อถึงเวลา
พี่แซม
แต่เธอยังคง
เฮ้ย พี่เขาชื่ออะไรอาจจะไม่ได้
ต่อเราจะนำมิตรภาพในใจข
พี่เขาชื่ออะไรวะ
องเราออกมา
พี่เขาชื่ออะไร
มีเสียงเพลงอยู่
เราเดินทางผ่านวัน
อืม ใช่ไหมใช่เออมันใช่ เหี้ยมมาก
น้ำตาที่มันไหลไปคงไม่คืนมา ที่เหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรักที่ไม่มีอยู่จริง วันเวลาไม่กลับคืนมา ความรักของเราหล่นหายไปกับรอยน้ำตา ไขว่คว้าเท่าไร ไอ้คนรักเก่าเขาก็ไม่แคร์คนที่อยากดูแลแม่ก็
ก็ เจอแล้วก็รู้แล้วว่าช่องใคร เออ เออฮะ ทำไมกูไม่สังเกตตรงนี้เฮียโง่ใช่ไหม
คนที่รู้จัก เพราะเสียใจบางครั้งแค่
เอียง
และอยากให้หนูเรียกพี่ว่า อยากให้หนูเรียกพี่ว่านี้จังอยากให้เรียกอีกทีว่านี้ซ้ำน้องสาวของพี่นี่มันดื้อจัง
ช่องใครอะ ไม่รู้ ใช่ไหม ใช่ตอนแบบ ดูแล้วจำได้แต่ดูตอนรวมเว้ย ตอนรวมก็แบบว่า ตอนรวมแบบตอนรวมปรสิตอะรวมโลกปรสิตอะมีนะ มีนะมีจริงๆนะ อันนี้คืออะไรอะกูยังดูใหม่อะ อะไรวะ ฮะ พี่เฮงมันพิมพ์ แน่นอน คลิป900กู900เท่าไหร่วะเหี้ยเราลืม กูลืม ฮะหายเหรอ ไม่หายนะมันยังมีนะ มั่นใจนะอันนี้ไงโรคปรสิต นี่ไม่ใช่กันดูนี่ แหกตูดดูซะนี่อันนี้มันดูน้อยเพราะว่า กดดูใหม่อ่ะขี้เกียจดูนั่นแหละ
เกิดมาบ่ยอมไผ มือนี้เสียใจ
พี่วินกับพี่ออมสิน พี่ของพี่ออมสินตายแล้วแล้วก็ฝากตุ๊กตามาให้จำได้ เว้ย พี่สกายก็คือหมอแล้วใครวะพี่ไม้ก็คือลูกของ พี่สกายนะที่รับบท
ห้องให้บ่เป็นตา
พี่เขาชื่ออะไรอ่ะคนเนี้ยจำไม่ได้
จาก
ใครนี่แหละเจอบ่อน้ำ
อัศวินกลายเป็นมา อัศวิน
หยิบปืนขึ้นมา ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้
วิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือ
เดี๋ยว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  อะไรอ่ะ
วิตฉันใช้
มันเห็นนะ
วิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารัก
มันเห็นที่อะไรบางอย่าง
เพราะเธอ
อืมใช่เลย ใช่ไหม อันช่องใครไม่รู้อะ
วิต
พี่แป้ง
ฉันใช้
พี่ไมกี้อันนี้ พี่อะไรไม่รู้
เวลาทั้งชี
ช่องใครอะ
วิต
อือหือ เหี้ยมากมากมาก
ใช้เรื่องออกไปหาของกับเรื่องไปฆ่าคน คือปัญหาอยู่ที่ว่าของที่เราต้องเอาไปไว้ไม่ได้
พี่ตันพี่น่าตาย
หลับให้สบายนะน้องรัก
อันนี้ก็คือ EP 1ตอนมาสระน้ำเว้ย ก่อนเจอกับซอมบี้ปรสิต แล้วก็แบบเรื่องมันยาวมาก ไม่ดูหรอก ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เออ ใช่ไหมอ่ะ ลืมชื่อแต่ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะอยากรู้ อือฮึอะไรนะ อันนี้พี่อะไรอ่ะคนแรกอ่ะ ไม่รู้จำไม่ได้ พี่เรโร่พี่หวานพี่ออมสินเปลี่ยนภาพแล้วเหรอ คนที่สองใครอ่ะ ไม่รู้ วินพี่ฟิตเตอร์หรือพี่การนี่แหละแล้วก็ คนเก่าคนเดิมมันเนาะแต่คนอื่นเป็นภาพนี่ล่ะ นี่ล่ะอือฮึ พี่ดีมคุง ชื่อเฮียอะไรวะลืม เฮ้ย อันนี้คือคลิปสุดท้ายป่ะที่ดูอ่ะ จำไม่ได้ แต่จำได้ก็ว่าที่ว่าดูอ่ะ เออ อันนี้ไม่ได้ดู ไม่
กูก็ช่วยไว้เยอะ งานนี้มันก็ทำบ้างสิ เท่าเทียมเท่าเทียมกัน เออ เนี่ยก็กินไปสิ เอาแล้วมึงจะทำไมแล้ว
ใช่ ไม่ดูแม่งแล้วอีเหี้ย
ไอ้คน
Part 3อย่านอกใจคนรักถ้าไม่อยาก
แม่งไม่มีอารมณ์ดูเหี้ยอะไรเลยสัส
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้ง
ศรีธัญญาคืออะไร
要是现在我们是手放到角落，先把自己放进冰箱，待上一天没人阻挡。我来帮你10倍、10倍、10倍、10倍，感受凉爽。要是现在我们。
Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
ทำไมนะเธอทำไมถึงไม่ตอบฉัน ไม่รู้ว่ามีคนใหม่หรือว่ามี
ฉันชอบเพลงกันชิบหาย ก็ นิสัยนะเป็นคนขี้อายกลัวความสูง ขี้เกียจ บางทีก็เบื่อเพื่อนอะเพื่อนบางทีก็ตอนไรวัน หัวเราะกันทั้งวันรำคาญ ถ้าเป็นที่อื่นก็ไม่ได้หรอก อืม แป๊บนึง กูไม่กูลบไปเถอะเดี๋ยวกูลบ ต้องพิมพ์ว่าพี่เป็นใจเกเร ถึงจะเจอไหม มีไหมไอ้เหี้ยไม่มีสัส มีไหมทีนะหื มีเฮ้ยเหี้ย อันนี้ใครไม่จำไม่ได้ตีแกงกันเนาะ อันนี้ช่องใครอ่ะ ใช่ พี่ดีซีโร่มาแกง มาแกงไม่ก็ไม่ค่อยเก่งนะ เอออันนี้ก็แบบ ทำเป็นคนเองอะอย่างนี้ก็ได้ <laughs> งั้นก็แบบ ไปดูไม่จบนะ อันนี้ดูแล้วดูช่องใครวะ พี่อันนั้น พี่อะไรวะ ไม่รู้ชื่อยากมาก นี่อันนี้ดูแล้วดูจบแล้วด้วยแล้วอยู่ดีๆพี่อาร์มสิก็เข้ามาได้ ต้องขี้เกียจดู เดี๋ยวนั่นเหรอ เหรอ